ลมฝนบนฟ้าลอยไป ท้องนา ท้องไร่ รอเขียว
อ้าวต้องเกียรติดูเอว มาแล้วลูลูลาล่ามาแล้ว ลูลูลาล่าออกแล้ว ครูจบใหม่ทั้งหกท่านนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
เสียงพันดังพลิ้วล่องลอยผ่านผสมเพลงแคนกล่อมเคียงเพลงชาวนาแผ่วมาแล้วเชียวเพลง
สังคม ตบมือได้ด้วยครับตบมือให้ด้วยเลยตบมือจังหวะได้
ฤดูกาลใหม่เยือนสวยงาม ลาลาลา ลาลาลา เราสาวหนุ่มควงแขนเกี่ยวมาเกี่ยว ใบไม้เขียววิไลน้ำใจบ้านป่า งามลำพันของนาเย็นลมพัดมาบ้านนา
อ่าดูนางไหนางไหโอ้โหอยู่กับไหเลยสามไห ดูโลลูลาล่าดิปัทมา
ด้วยน้ำจิตที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสะใส
ปัทมาดุษฎีมานะลูลูลาล่า นี่เราซ้อมมานานมากนะครับซ้อมมานานมากเลย นะซ้อมแค่วันเดียวนะครับ นะ วันเดียวได้ขนาดนี้วันเดียว
น้ำใจบ้านป่าเอาน้ำสร้างปลา
ไม่มีปัญหาลำผิดลำถูกก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน โบราณไม่ต้องเขินโบราณ ลองผ้าลองผ้า ให้หมุนให้ดูหน่อยทียกสูงหน่อย โอ้ยสมเกียรติสมเกียรติดูสาวไหสาวไห เดี๋ยวระวังเอวขาดนะเอวขาด โอ้ย แหม แบบนี้น่ามีเกษียณบ่อยๆนะเนี่ย เกษียณปีละสองหนเลย เกษียณน้อยไปหน่อย ดูฝีมือที่มืออาจารย์พระมกุฎแค่วันเดียวขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหมืออาชีพเลยทำไมครับเนี่ยโอ้โหมืออาชีพจริงๆอ้าวตั้งแถว